สบายดีพี่น้อง
สบายดี เขียดน้อย นี่ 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 เอาบ่นี่
มีตัวนะ บินมาแล้วบ่
แม่ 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 มาพี้
ก็แล้วลงทางมันแห้ง ทางขี้ตมมันสิ
โอ้ย อีแม่นี่กะเนาะ เจ้าถ่าเบิ่งเด้อแม่เด้อ
หากันกะแต่ในเฮือนเจ๊ดำนั่นก็ยังหา
มันมีน้ำอยู่นะหั่นน่ะ แม่ มันบินไปได้
บ่ ผดไม้ใส่ หาก็มันก็ไต่อยู่พื้น
ไปเอาผดมาซะ
ไม่ใช่ ไปเอา นี่นะ ก็ผู้มีไพ่ไปใช่แม่ ผู้บ่มี
แม่หั่นแหละไป
ไอ้ล่างไปเอาแน่ มาอีไพ่บ่มี ไปเหยียบมา หากระโพดงาน
พี่น้องป้องปาย เสียงแมงซอนฮ้องสนั่นหวั่นไหว
แม่ ฮะ บ่มีแนวติด ขออนุญาตแก้เสื้ออีแม่เด้อ
พี่น้องป้องปาย เมื่อกี้เนี่ยตู้ลำโพงหั่นนะบ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย ดังพอสี่สี่ บ่ได้ เครื่องเสียงเฮา ให้บักหล่างกับบักโน่เมือเอาเครื่องเสียงราคา 4 ล้านกว่า เดี๋ยวนี้นะ มาเปิด เด้นะแม่นะ นั่นๆ บ่อนโคมลูกเยื่องอยู่นะ นั่น โอ้ย อีแม่ก็เบิ่งแสงไฟเนี่ยกว่า อะไรพี่น้อง ถ้าฟัง ถ้าฟัง ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
จับขาจะมันกิน
ประสบการณ์นี่นะคือเฮาไปใช้ ประสบการณ์นี่คือเฮาเคย
นั่น นั่น มันจับ
เคยใช้มาแล้วตอนไปอยู่สุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ผัวเจซาแม่ แม่ ผัวเจซานะเอาโหลดหั้นเด้ไป
ผัวเจซา
โหลดไปแล้วก็ไปเปิดอันลำโพงอยู่ในโหลดหั้นเด้
เออ
บากดังๆ
มันเลยดังคัก คือมันเลยซ้ำสิเก็บเนาะ
ว้าย เก็บจนบ่ทัน
ผู้ใหญ่เขาตีมาเปิดซ้ำสิดัง
เอาเครื่องเสียงใหญ่มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พอปานนั้น ส่ำกัน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาดอก
ความดังพอส่ำกัน
ความดังนะพอส่ำนั้น คิดว่าเป็นตัวผู้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่ตัวน้อยๆ
เนาะ
บินมาเนี่ย ตัวแม่ส่วนน้อย
แม่ก็เอาไปกินเลย
นี่แหละ บินมาได้แล้ว
ป๊าด ตัวฮอยเขาเจ้าเหยียบหั้นนะ
นี่ นี่ อ้วนนี่
เจอแม่กูคานแล้วเด้อบาดนี้
เบิ่ง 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 นี่ โคมเฮา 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 นี่ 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 โคมเฮานี่ แม่ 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 โคมเฮาอยู่ไส โคมเฮาอยู่ไสล่ะ
อ้วนปิดเด้อโคมนะเด้อ อย่าให้มันดับคักเด้อ โน่ มา มา โน่ พี่ โน่
อย่าซ้อนทางลง
นี่นะ ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
นั่น อ้วนนะ นั่นนะ
เปิดเสียงแมงจีซอนอยู่เดี๋ยวนี้ มันก็มุดขึ้นมา
เงี่ยงก็มี
มันมุดขึ้นมาแบบน่าอัศจรรย์มาก
คุณไม่เงี่ยงล่ะ
นี่ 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 นี่
ตัวหนึ่งลงมาในนี่ก็ใช่ละบ่ จับหยาจับซ่าแล้วมันดี
สู้เด้อแม่
โดย
อีแม่หูบ่อยากดับติ
อยากดับอยู่
อีแม่ไปอยู่หยังนั่น ออกข้างๆ
สุดท้ายก็อาศัยไฟโทรศัพท์คือเก่า
อย่าไปตีสิตั้งเอาเด้อ ให้กินแน่เด้อ จะดินจะดอนเลย หลังมาขึ้นแม่ปวด
เอาถอยมา ถอยมา เอื้อย เอื้อยมาพี้ วางหั่นแหละ พี่น้องป้องปาย แม่ข้อยนั้นลาวเก็บม่วนอยู่นะ แต่ว่าลาวบ่กิน ใช่ แต่ลาวบ่กินนี่แม่นะ
ไปเบิ่งไฟได้บ่
แม่น
นี่ใกล้ๆ นี่
เนาะ ไป
มันบ่พอปานใด
ตู้ไปนำทางเลยหลังเฮาอะ
เปิดแม่
เบิ่งดู ลูกกูกับแม่กูนะสู สูเบิ่งแน่ ไฟก็บ่มี สู สูสิให้แม่กูโคมน้ำบ่
ย่านกูแบกตู้
ในไสแม่ น้องตัวได้แม่ นี่ คือบ่ได้ยินเสียงแม่
เจ้าเปิดบินมาบ่อยๆ เว้ย
เบิ่งดูพี่น้อง เออ ได้ยินอยู่เนาะ เออ ว่าบ่ได้ยินก็ได้ยินอยู่
กูบ่ได้นะ บ่ได้ดอก
อ้วนๆ เอามาพี้
แบกอยู่
นี่นะ เอื้อยลงเหยียบไหม
นี่นะนี่ ใหญ่ เบิ่งให้ใส่บาตรเป็นทอง
ใส่แม่นะ ใส่ควายมัน
เอามา
เอามันพอ
เอา แม่กูคือเป็นจั่งซี้บาดนี้
มันก็สิเต้นโลด เอาแล้ว
เอามา เอามาปิ้ง
เอ้า เอ้า
แม่ กะเสียงมันแล้ววะ
เขียดอยู่ในมือนะ
บ่แม่นเสียงมัน
นี่ไงอย่างจริง
เปิดบ่ ลองบ่
ขออยู่ขอกินเด้อเจ้าที่เจ้าทาน
นั่นๆๆ เอาเยอะ นั่นๆ
พอได้ปลาข่อเสย
แล้ว
เอานะแม่ แม่เขียดโม่นะแม่ นั่นแม่ เอานะแม่ ใส่ของแม่ อะหยัง
เจ้าไปคือว่าอะไรพักมึงแงะ นี่นะ มันลงแต่หีนะ
มึงแบกไปกูแบกมา
เป็นได้
ม่วนบ่พี่น้อง ผู้ใดม่วนก็คอมเมนต์บอกแน่ คนเบิ่งบ่ม่วนแต่ข่อยม่วนเด้อ
บ่มีดอก
แม่ มันดับแนวไปแล้วแหละ มีแต่หญ้าเบ้าแหละเต็มอยู่ <laughs> แปลกครับพี่น้องเอ้ย หนองนี่บ่มี บ่มีซ้ำนะซ้ำ พี่ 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 หมากล่าง พี่น้องเอ้ย แบกตู้อยู่กลางป่าพี่น้อง ม่วนเด้แม่ ลูกม่วนเด้ เออ โอ้ อีแม่สอนวรรณภาลัย มันคนละเรื่องแล้วนะแม่ โน่มันขุบยังบ่กระดอกกระเดี่ยแท้บ่
เขียด
เป็นตาสิดับอะไรแม่ <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ลบมากันครับ บ่บีบนี่ครับ
เมื่อ
แบกมาอ้วน
โน่
บ่ตักเด้
แบกก็ได้นะ กูจะเปิดเพลงเมื่อนำทางมึง
โอ้ย
กูจะเอาบ้านน้องแต่ไปนอนเด้อ
เออ เปิด
เปิดได้อ้วน ทำเมื่อน่ะ อย่าโลก จะเปิดบ้านน้องแต่ไปนอน เปิดได้ขับรถ ผู้หนึ่งก็ขับ เฮาสิเปิด เจ้าก็ขับ
ตอนลำโพงน้อยหมุนขึ้นมายุกๆ
ไอ้หลัง
มึงดูแม่
ไอ้หลัง เฮาสิเปิด เจ้าก็ขับ
แม่ อีแม่จะเบิ่งดูบังเนาะ <laughs> โดดใส่นั่นโดดใส่นี่ คือว่าบักใหญ่บักเต
ผมก็อยู่บ้าน
ดีแต่ตาพอได้อยู่ขึ้น ตัวมันได้ไฟหลายตัว
เปิดใส่แอปดีเจโลด
ย่องกัน เอาลงกระเป๋าหนึ่ง
แนวใดนี่ฮะ
มันบ่เป็นตาปวดเลยละ บินก็บ่บิน
ปิด
ไปเฮาเปิดเพลง
ไป มันบ่เห็น
เปิด เปิด อ้วน เปิดแม่อ้วน เนี่ย เอื้อยปิดหยังก็
ออกจากป่าก่อนจั่งเปิด
เบรกแม่ เบรกแม่ ไผสิเปิดนะ
แจรถ
แจรถมึงอยู่นำกู
เออ
มาแจรถน่ะล่ะ
เขาเบรกก็ได้
ไฟนะอยู่ตามหลังโน่ ไฟนะอยู่ตามหลัง
โอ้
โน่ มาอยู่ตามหลัง ไฟนะ อีแม่ พวก หลีกแม่ แม่ หลีกแม่ โน่ ไฟอยู่ตามหลังกันยังวะ เอาให้อีแม่ไฟนะ เขาบอกอยากอยู่ตามหลังนั่น แม่ เออ
ตามหลังสิเรื่อง มันจะเห็นหุงเบิด
อีแม่ลาวบ่ได้อันนั้นเด้อ
บ่ได้กวนที่เอาไปทางดอก
มันย้านแม่บักโน่ บอกตามหลังมันก็จึงเสี่ยง <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อ
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทาน ที่ให้จับแมงซอน มันใส่ของนะ มาให้ลูกเบิ่งดูแม่
จะกอดฮอทดอก
มาแบกตู้อยู่กลางป่าพี่น้อง ม่วนเด้ เออ มึงดูแลนนะแม่ ค่อยเฮ็ดเด้อ สู้ตู้เด้อ
ว้า โคตรหนัก
เบิ่งหาแม่
บ่เปิดก็เฮาอยากหาแฮงมันหนัก
แม่ก็สั่นแล้วก็เปิดให้ลูกเบิ่งแหน่ ออกไปนำตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตั๊กแตนเด็ดไปแล้ว
โอ้ย ส่ำนี้แหละพี่น้อง ปิดแม่ มันสิออกแม่ ปิด
โดย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
คลิปหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
สบายดีค่ะ
มาแมงกะซอนค่ะ
<laughs>